วันี้มาร่วมงานเพลาเชอริตี้2023นะก็เป็นครั้งที่2แล้วที่แพลาเชิญมานะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ดีใจทีไ่ได้เจอทุกคนด้วยครับผมอยู่บ้านนานการที่แบบว่าเรามาค่ะมาให้กำลังใจนะปัญญานอะไรอย่างเงี้ยเราบอกวาอยากใจออะไบ้างอ๋ออันนี้ไม่ต้องเกี่ยวโคบงานใช่ไหมเพือ่อให้ท่านผู้ใหญ่อยากให้คนที่กําลังเหนื่อยนะครับผมไม่ว่าจะเหนื่อยกับปัญหางานการเรียนความสัมพันธ์หรือชีวิตนะฮะ,ะก็ สู้ๆอย่าก,กดดันตัวเองเยอะไปนะครับผมก็ถ้าเหนื่อยก็พักไปทำอะไรอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำใหม่ก็ได้เนาะอย่างเราเนอะเรามาร่วมงานปีที่สองแล้วครับผมแต่เราถือโอก<อ>าอส,สไป <cả> เป็นกิจกรรมดีๆที่อยากให้แบบคนมาๆๆๆขขนแบบมามาต้อสนับสนุนอะไรบ้างอ๋อก็มีร่วมเปิดทําบุญด้วยนะครับที่งานแพลทชาริตี้นะฮะก็ <c oughs> สามารถช่วยมาทําบุญเพื่อ สมทบทุนนะครับบริจาคให้ช่วยเหลือผูป้ป่วยบริษาทปัญหาด้านดวงตานะฮะแล้วก็ได้รับกระเป๋าที่ศิลปินเซ็นกันไปด้วยนะครับผมอา,าน,น,น,นขอองงนนอ๋อฮะคือผมมาโชว์วันแรกเนี่ยแต่จริงๆเขามีงานอีกหลายวันเลยนะศิลปินเห็นในลิสต์ที่โพสต์กันไปใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบโอ้แต่ละคนนี่คือเพืพ่อนๆกันรู้จักกันหลายคนเลยนะน่าดูก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับผมจริงๆวันนี้ก็มีเยอะนะเนี่ยอ๋อวันนี้มาโชว์หึงเพลงครับผม หา,หายไปเนี่ยทำอะไรอยู่สุ่มทำเพลงมาครับอีกอวันที่12กันยายนนี้ปล่อยเพลงแรกแล้วครับผมมีชื่อว่าแอบอยากรู้นั่นเองนะฮะก็สามารถติดตามได้ที่ยู u ูบของเบเกต Brownie Music คบล็อกครับมีแบบว่าสปอยอะไรไปบ้างหรือยังมีเริ่มลงสปอยไป2วันแล้วฮะแต่ว่าก็จะสปอยเรื่อยๆจนจนวันที่12นั่นแหละครับสี่ว,วันนะจากตอนนี้สัมภาษณ์อยู่นี่เต้นเพลงแรกง่ายน,นะ พลงแรกครับแล้วก็มันพิเศษกับเราด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดจากเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เราเจอจริงๆในชีวิตนะฮะแล้วก็พี่ฟองเบียก็เขียนมาจากเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปอะไรเงี้ยก็สึกพิเศษกับเพลงนี้มากๆแล้วก็คิดว่าเป็นเพลงที่เป็นตัวเองที่สุดแล้วตนนั้งแต่ร้องมานะครับก็ฝากติดตามด้วยครับนอกจากว่าเราแบบว่าไปเล่าเรื่องราวให้เขาพวกเราไปแต่เองเ่ยเรามีส่วนร่วมอะไรอีกครับโอ้ก็แทบุูขั้นตอนเลยฮะตั้งแต่ดนตรีมาตอนอัดแล้วก็ๆๆ จนกระทั่งไถเอ็มวีล่าสุดก็ได้คอมเมนต์แก้นู่นแก้นี่กันไปโลโก้โพสยังมีเลยะฮทุกอย่างจริงๆขอให้ค่ายให้อิสระมากครับผมเรียกว่าเป็นเราของเราใช่เป็นผลงานที่เป็นตัวเองที่สุดตั้งแต่ทำมาแนละ้วใกล้ใกล้จะออกแล้วแต่ว่าไจะมีเพลงเดียวแน่นอนใช่ไหมใช่ครับจะมีกี่เพลงกี่เพลงอุ้ยกี่สิบเพลงครับสาธุทรนงๆเดี๋ยวก็มีซิงเกิลต่อไปตามมาเรื่อย<อ>ๆครับผมเร็วๆนี้ที่ใกล้ๆเลยก็จะมี โปรเจกต์พิเศษไปกับศิลปินรุ่นพี่ในค่ายหลายๆคนๆก็เดี๋ยวรอดูฮะนะบอกไม่ได้ครับมีอ<ๆ>่ะ<ๆ>ใช่ครับวันที่12นี่คือเป็นเพลงพร้อมเ m ีเลยอ่<ๆ>แล้วก็ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มด้วย<ๆ>ใช่ครับ เพลงนี้เล่นเองฮะแล้วก็ซิง์เองอยู่แล้วด้วยนะแต่เพลงต่อไปเนี่ยก็คิดดูก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยเือเกินมันแบบบางทีมันทั้งวันแล้วต้องซิง์ร้องซิงก์ร้องซิงร้องโอ้อะไรเงี้ยครับใช่เพอๆอาจจะเพื่อเพื่อนมาเล่นนี่แหละครับายค่ะอเข้าใจว่าเราเนี่ยเรื่องเพลงมานานเพราะว่ามีความแบบว่าตั้งใจในเรื่องทนี่คาดหวังยงครับคาดหวังยังไงล่ะครับคือมันเป็นครั้งแรกที่ ผมพูดได้เต็มปากว่าเป็นเพลงของผมเองจริงๆนะก็ค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเลยเพราะก่อนหน้านี้นก็จะร้องเพลงซีรีส์หรือเพลงโปรเจกต์พิเศษอย่างบอยเฟนที่ร้องรวมๆกันหลายคนอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็ถือเป็นซิงเกิลเดี่ยวแรกในฐานะศิลปินของผมด้วยก็คาดหวังแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามและกำลังใจกันด้วยครับผมเปิดตัวเดบิวต์จริงๆแล้วเนะีย่ยฮะก่อนหน้านี้คือค่าโยนผมไปแบบไปตาม เวทีจริงมาตลอดเนี่ยไม่ได้ค่อยได้เรียนในคลาสเท่าไหร่ไม่ได้เรียนร้องเพลงอะไรแต่ว่าพาไปเจอกับเวทีจริงคนจริงตลอดก็คิดว่าผมก็น่าจะดีกว่าปีก่อนเยอะครับก่อนอะไรเงี้ยฮะโอเคนอกจากเพลงแล้วได้ถามว่าปีละครอะไรในใจบ้างอ๋อตอนนี้ก็มีคุยๆเรื่องใหม่ที่จะถ่ายอยู่ด้วยแล้วก็มีเรื่องที่ถ่ายเสร็จแล้วด้วยอันนั้นก็คือสตาร์ทอัพครับผมพีเมกับทาง 2CJ ก็ต้นปีได้ดูกันแน่นอนครับ โอ้ยรัวๆครับผมันแบบแอบซุ่มไปผลิตมาซุ่มไปตามหน้าต่างที่มันแปลกดีเจอได้ตลอดนัดเจอได้ตลอดโอ้ยเดือนนี้ก็เดี๋ยวมีแบบออกมาให้เจอกันตามห้างเนี่ยแหละครับมีพอสมควรนะฮะแล้วก็มีมีตามร้านกลางคืนด้วยนะก็ต้องรอดูกันเริ่มเริ่มมาแล้วฮะกับร้านกลางคืนก็ติดปากด้วย ก็ฝากติดตามผมนะครับเลนะครับผมก็ตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วฮะเร็วๆนี้ก็4วันเนี่ยจะปล่อยเพลงแรกแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมมีผลงานเรื่อยๆแน่นอนครับ